Top of the World ในสัปดาห์นี้นะครับ วันเสาร์ฟังเรื่องราวที่น่าสนใจของพีระมิดที่กีซ่าว่าจริงๆแล้วใครเป็นคนสร้าง มนุษย์ต่างดาว มนุษย์โบราณ หรือว่าชาวอียิปต์ในยุคนั้น และรูปทรงสามเหลี่ยมของพีระมิดคล้ายกับอะไรในธรรมชาติ ต่อด้วยเรื่องราวของการล่าแสงเหนือ เราจะดูได้อย่างไร มีโอกาสเห็นแค่ไหน และจะพาคุณล่องเรือชมความงามของฟยอร์ดที่นอร์เวย์ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ Top of the World ค่ะ ทาง Top News นะคะ เจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ สิบโมงยี่สิบห้า นาทีค่ะ วันนี้อยู่กับหนิงนันทิยาจิตตาโสภาวดี แล้วก็พี่แม็กซ์ทะเกิงสมทรัพย์นะคะ วันนี้พี่เอวิทเยนหยุดอีกหนึ่งสัปดาห์ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงของการเดินทางไปทริปควิเบกนะคะ คุณผู้ชมหลายคนคิดถึงนะคะคิดถึงพี่เอว่าทำไมพี่เอไม่มาเนี่ยนะคะ ก็ติดทริปค่ะ แต่ว่าสัปดาห์นี้ก็น่าจะกลับมาแล้ว แล้วก็คงจะมาทำหน้าที่พาคุณผู้ชมไปเดินทางท่องเที่ยวกับทาง Top of the World เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะพี่เอไม่อยู่เนี่ย แต่ว่าพี่เอก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆ เอาไว้ให้กับแฟนๆชาว Top News นะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ชิล Anti Aging ทั้งเซรั่มแล้วก็ครีมด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดจากครีมกันแดดของชิลซึ่งได้รับความนิยมแล้วก็เป็นที่พูดถึงแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก ด้วยจุดเด่นก็คือเรื่องเนื้อของครีมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกซึ่งมีเนื้อที่บางเบาแล้วก็สามารถป้องกันแสงแดดโดยเฉพาะในประเทศไทยที่แดดร้อนมากๆเนี่ยนะคะ ป้องกันได้เป็นอย่างดี และก็หลังจากนั้นก็พัฒนาต่อมาเป็นเซรั่มแล้วก็ครีมด้วยนะคะ จุดเด่นของทั้งเซรั่มแล้วก็ครีมเหมือนเดิมคือเรื่องของเนื้อสัมผัสค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีความเข้มข้นโดยเฉพาะครีม แล้วก็ให้ทั้งเรื่องของความชุ่มชื้นด้วย ช่วยในเรื่องของจุดด่างดำด้วยเรื่องความหมองคล้ำบนใบหน้า แต่ว่าไม่ได้ทิ้งความเหนอะหนะทิ้งไว้บนใบหน้าเลยนะคะ ท่านสามารถที่จะทาครีมเสร็จปุ๊บลงกันแดดของชิลแล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจผลิตภัณฑ์นี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพค่ะ เพราะว่าใช้เวลาในการที่จะพัฒนาปรับสูตรอยู่หลายเดือนมากนะคะ เพราะว่าพี่เอ๋เนี่ยมีครีมในดวงใจที่ใช้อยู่มาเป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะคะ แล้วก็เป็นครีม counter brand กระปุกหนึ่งก็หลายหมื่นอยู่เนี่ยนะคะ แต่ว่าด้วยความตั้งใจอยากจะทำแบรนด์ของคนไทยแบรนด์ชิลเนี่ยนะคะ ให้ดีที่สุดก็ไปสรรหาสารสกัดนะคะ ที่มีคุณภาพแล้วก็ได้คุณภาพมาเทียบเท่ากับแบรนด์ดังๆ กระปุกละหลายหมื่น แต่ราคาถูกกว่าเป็น สิบ เท่าเลยทีเดียว ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วย ใครสนใจก็ลองโทรศัพท์เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้นะคะ สอบถามกันได้เลยอ่ะแต่ตอนนี้ท่านนี้เดินทางไปท่องเที่ยวทั่วโลกมาแล้วนะคะ ก็น่าจะมีอะไรที่น่าสนใจมาเล่าให้เรากันฟังด้วยนะคะ พี่แม็กซ์ทะเกินสมทรัพย์สวัสดีค่ะพี่แม็กซ์
สวัสดีครับหนิง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ พี่แม็กซ์คะ
มองอยู่เนี่ยไม่เคยใช้
วันนี้ ลองสิคะ
โอ้ย จะเอานี่ เดี๋ยวจะเอาไปนี่ อันนี้เอาไปอียิปต์
ดีเลยค่ะ ดีเลยค่ะ ต้องเอาไปแล้วก็เอาไปได้ทุกที่ทั่วโลกเลย
<laughs> กันแดดเนี่ยฮะ ไป ขั้วโลกเหนือเนี่ยนะไปตอนที่อากาศหนาวๆก็ต้องใช้เพราะแดดมันแรง
อืม ใช
นะไปเจอแดดประเภทที่ว่ากลางหิมะนี่โห
่ ค่ะ
สนุกเลยนะครับอ่า
ค่ะ ค่ะ พี่แม็กใช้กันแดดแล้วว่าแนะนำอีกหนึ่งตัวนะคะ <laughs> จะพัฒนาขึ้นไปสู่ครีมตัวนี้มากขึ้น แต่เอาล่ะ พี่แม็กบอกว่าจะพาไปที่อียิปต์ด้วยนะคะ ซึ่งไปอียิปต์แล้วเนี่ย คนก็ต้องนึกถึงไฮไลท์สำคัญของการเดินทางไปอียิปต์ก็คือไปดูมหาพีระมิดแห่งกีซ่า
ครับ
นะคะ ซึ่งไปดูความยิ่งใหญ่อลังการ พร้อมกับความสงสัยว่ามหาพีระมิดที่มีความสูงขนาดนี้ประมาณตึก ห้าสิบหกสิบ ชั้นเนี่ย คนในยุคหลายพันปีที่แล้วสร้างได้ยังไง แล้วใครเป็นคนสร้าง พี่แม็ก วันก่อนเนี่ยหนิงไปดูข้อมูลนะ อีลอนมัสก์เนี่ยเขาเคยทวิตใน
ครับ
X บอกว่า
<laughs> มนุษย์ต่างดาว
เป็นมนุษย์ต่างดาว
ฮะ
มนุษย์ต่างดาวต้องสร้างแน่ๆเลย ก็เลยถึงขนาดทำให้ทางรัฐมนตรีของอียิปต์บอกเลยว่ามนุษย์ต่างดาวที่ไหนล่ะ
ครับ
คนสร้างก็คือคนอียิปต์เองเนี่ยแหละ
ครับ
นะคะ
ก็ไอ้เรื่องนี้มันก็สนุกนะเราอ่านมาตั้งแต่เด็กๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าใครเป็นคนสร้างซึ่งก็พิสูจน์กันมาหลายทฤษฎีนะแต่มันก็เป็นเสน่ห์ของการที่คนไปเที่ยวอียิปต์เนี่ยก็จะต้องพูดเรื่องนี้เสมอ
อืมค่ะ
คือผมคิดว่าไอ้ความถกเถียงเรื่องนี้จะมีไปอีกนานเลยมันเป็นการตลาดชนิดหนึ่ง
อืม
ทำให้เรื่องราวของอียิปต์ไม่มีวันตกสมัย
มีการกล่าวขวัญถึงตลอด
ใช่ยิ่งมันมีเรื่องแบบนี้เข้ามามันยิ่งทำให้ผู้คนเนี่ยอยากจะไปอียิปต์มันจะมีเสน่ห์ของมันเพราะนั้นเนี่ยประเทศที่มีความโด่งดังประเทศที่มีความสนุกสนานในการท่องเที่ยวประเทศหนึ่งของโลกซึ่งมันจะมีด้วยข่าวแบบนี้ด้วยเรื่องลึกลับแบบนี้คนจะชอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อเมื่อไหร่จะเจอสุสานของพระนางคลีโอพัตรานะฮะที่อเล็กซานเดรียเนี่ยทีนี้คนก็จะแห่ไปอีกอ้าวเจอหลุมศพของคลีโอพัตราถาพิสูจน์ว่าใช่จริง
อื้ม ค่ะ
เอามีมาร์กแอนโทนีไหมใช่ไหมอ้าวแล้วพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ล่ะตอนนี้เขาก็เริ่มขุดค้นกันอยู่เพราะนั้นมันก็จะทำให้อียิปต์เนี่ยมีของขายไปเรื่อยๆไม่ใช่เฉพาะขายพีระมิดในทาง
ค่ะ
marketing เนี่ย
ค่ะ
ห้างสรรพสินค้าหนึ่งเนี่ยโอ้โหคุณมีของแบบดีๆมาโชว์ทุกวันปีนึงก็แห่ไปดูทีไปดูทีเนี่ยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยเรื่องราวของมหาพีระมิดที่ว่าใครเป็นคนสร้างเนี่ยมันก็จะเถียงกันไม่จบแต่ถ้าเราไปคุยกับไกด์คนที่เขาเรียนเรื่องนี้มาเนี่ยรวมทั้งเราได้ไปเห็นด้วยตาตัวเองเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าคนสร้างนี่เป็นมนุษย์นี่แหละแต่ทีเนี้ยเท่าที่ผมไปรวบรวมมานะไปฟังมามันมีอยู่สาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
story สามทฤษฎีใหญ่ๆว่า
ค่ะ
ใครเป็นคนสร้าง
ค่ะ
เอาทฤษฎีแรกก็มนุษย์ต่างดาว
แต่มันหาหลักฐานอะไรมาอ้างอิงไม่ได้ไหมคะ
โอ้เขาก็พิสูจน์หลักฐานเขาแหละว่าไอ้ฐานนี่มันเหมือนมันเหมือนฐานยิงจรวดข้างในเนี่ยมีคนอยู่ใช่ไหมมีเทพเจ้านะและมีหนังออกมาบอกว่าขึ้นไปอีกดาวดวงหนึ่งมันก็
<laughs> เหรอ
คืออะไรที่มันพิสูจน์ไม่ได้ก็เป็นเรื่องของพระเจ้าไปเป็นเรื่องของมนุษย์ต่างดาวไปจนถึงทุกวันนี้นะก็ยังมีคนไปพิสูจน์นะมีคลิปใหม่ๆออกมามีคนไปพิสูจน์ออกมา
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นคือทฤษฎีแรกทฤษฎีที่สองเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นอารยธรรมโบราณเขาบอกว่าคนที่สร้างเนี่ยคือมนุษย์โลกนี่แหละแต่เป็นมนุษย์โลกในสมัยก่อนที่โลกมันจะน้ำท่วมโลกก่อนจะถึงยุคน้ำแข็งโลกเนี่ยมันเจริญรุ่งเรืองไปถึงขั้นที่ว่ามีเทคโนโลยีสูงสุด
อืม ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆมันก็ล่มสลายพอล่มสลายเนี่ยมันก็จะมี
องค์ความรู้
องค์ความรู้
ค่ะ
หลงเหลือมาจากยุคนั้น
ค่ะ
ผ่านบุคคลต่างๆนะเขาก็ไปพิสูจน์นะว่ามันก็มีตำนานแต่ละประเทศว่าจะมีคนลึกลับปรากฏขึ้นเป็นผู้ชายดูมีภูมิฐานบ้างเที่ยวสั่งสอนคนทั่วโลกว่าให้ระวังดาวหางมีการเขียนร่องรอยของดวงไฟที่มาจากฟากฟ้าแต่เขาก็สรุปว่านี่คือคนที่หลงเหลือมาจากยุคโบราณโบราณในที่นี้คือเป็นหมื่นปีแล้วก็ถ่ายทอดความรู้สืบเนื่องมาเรื่อยๆมีการไปพิสูจน์ว่ามันมีพีระมิดที่มีอายุเป็นหมื่นๆปีมีสิ่งก่อสร้างที่เก่าแก่กว่าพีระมิดนะอย่างเช่นอยู่ที่อินโดนีเซียเนี่ยเขาก็พิสูจน์ว่าไอ้นั่นมันเป็นมนุษย์สร้างมีอายุเป็นหมื่นปีและใครเป็นคนทำเขาบอกก็คือมนุษย์
ในยุคนั้น
ในยุคนั้นและความรู้ของมนุษย์ในยุคนั้นน่ะที่มันตกทอดมา
อืม ค่ะ
มันก็ทำให้คนในยุค สี่ห้าพัน ปีที่แล้วเนี่ยสามารถที่จะมีภูมิปัญญาสร้างพีระมิดได้อันนั้นเป็นสองทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวกับความรู้ตั้งแต่สมัยโบราณอีกอันนึงก็คือมนุษย์ปัจจุบันก็คือคนอียิปต์นั่นแหละซึ่งอันเนี้ยมันเป็นไปได้เหตุผลก็คือง่ายๆอธิบายง่ายๆเหตุผลก็หนึ่งพีระมิดเนี่ยมันคือหลุมศพมันคือสุสาน
ค่ะ
สุสานนั้นเนี่ยก็ทำตามความเชื่อซึ่งเหมือนกันทั่วโลกนะก็คือทุกคนเชื่อเรื่องเรื่องของโลกหลังความตาย
ชีวิตหลังความตายค่ะ
แล้วก็เมื่อทำสุสานขึ้นก็จะมีบริวาร
ค่ะ
นะสร้างเข้าไปไว้แล้วก็ขึ้นไปอยู่บนที่สูงเพื่อสัมผัสกับพระเจ้า
คือให้ยอดสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้ใกล้ชิดกับ
ทุกคนก็เชื่อบางทีก็คือเขาคิชกูฏเขาไกรลาสนึกออกไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าเราไปที่เขาพระวิหารก็ตั้งอยู่บนหน้าผาเลย
ค่ะ
ก็สร้างเป็นพีระมิดขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเราก็พบว่ามันมีสุสานที่ไม่ใช่ลักษณะแบบนั้นก็คือสุสานที่หุบเขากษัตริย์ที่หุบเขากษัตริย์เนี่ยก็จะเป็นพื้นราบแต่ขุดลงไปเยอะไปหมดมีทั้งมัมมี่ของชนชั้นสูงข้าราชบริพารก็ขุดในหุบเขากษัตริย์แต่หุบเขากษัตริย์เนี่ยก็มีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งลักษณะเหมือนพีระมิดก็คือเป็นเป็นภูเขาสูงขึ้นไป
เป็นภูเขาธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ
เป็นภูเขาธรรมชาติ
ค่ะ
เขาก็มาสร้างหลุมศพอยู่ที่นั่นหลุมศพที่มีชื่อเสียงที่สุดของโลกเลยก็คือสุสานของตุตันคามุนเนี่ยก็คืออยู่ที่หุบเขากษัตริย์เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันทำให้เราได้ข้อสรุปว่าเมื่อฟาโรห์มีอำนาจร่ำรวย
ค่ะ
บ้านเมืองสงบเพราะว่าสุสานแห่งหนึ่งมันต้องใช้เวลาสร้าง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะ
และใช้เงินด้วยนะคะ
ใช้เงินเยอะนะแล้วก็ฟาโรห์เนี่ยต้องมั่งคั่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเวลาที่จะไป สร้างพีระมิดนะไม่ใช่รบกันอยู่ตรงนี้แล้วจะมาสร้างพีระมิดไม่มีเสร็จ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่ามหาพีระมิดที่กีซ่าเนี่ยสร้างขึ้นในช่วงที่จักรพรรดิเนี่ยมีความมั่งคั่งและที่สำคัญบ้านเมืองสงบพอสงบก็สร้างอันนี้ธรรมดาอีกยุคหนึ่งเนี่ยเป็นยุคที่อาจจะมีรบพุ่งสงครามฟาโรห์ไม่เข้มแข็งนักหรืออาจจะเงินไม่พอในการที่สร้างแบบนั้นก็สร้างเป็นแบบเราเรียกว่าเหมือนกับคอนโดอ่ะคือถ้าเป็นพีระมิดนี่ก็เป็นบ้านเดี่ยวเนาะเป็นบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่มโหฬารได้ก็อยู่คนเดียวเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าอีกอันนึงก็คือว่าไปสร้างเป็นแบบเล็กๆเป็นกลุ่มๆ
เป็นกลุ่มๆหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
เอ่อเป็นหมู่บ้านอยู่กันเป็นแบบอยู่รอบๆพีระมิดธรรมชาตินะ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งช่วงที่ผมไปเนี่ยเราก็มาสังเกตดูว่าในทะเลทรายเนี่ยนะฮะมันจะมีหินแปลกๆและหินจำนวนหนึ่งเนี่ยซึ่งเราไปเห็นอยู่ที่ในทะเลทรายที่อียิปต์มันเป็นพีระมิดเลยอ่ะผมยังถามไกด์ว่านั่นพีระมิดของใครเขาบอกไม่ใช่พีระมิดมันคือภูเขาธรรมชาติเราก็เลยคิดว่ามันเป็นไปได้ที่คนสมัยนั้นเนี่ยเห็นภูเขาธรรมชาติที่มันเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยหรือเป็นขั้นบันไดเนี่ยเพราะลมมันจะลมลมทะเลทรายเนี่ยมันจะกัดเซาะหินเนี่ยให้เป็นรูปร่าง
อืม
เหมือนพีระมิดก็มีพีระมิดขั้นบันไดก็มีเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่ามันมีคนที่จะคิดที่จะทำหลุมฝังศพให้เป็นเชฟเดียวกันกับภูเขาเลียนแบบธรรมชาตินะฮะแต่ทั้งหมดเนี่ยดูแล้วเนี่ยก็คนนี่แหละโดยข้อสรุปนะ
ค่ะ ค่ะ เลียนแบบธรรมชาติ อ๋อ เออ ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ต้องเปิดช่องว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวด้วยถึงจะสนุก
<chuckles> ใช่ใช่ใช่ มันต้องมีจินตนาการด้วยนะเพื่อสร้างความสนุกและการถกเถียงนะคะ
<laughs> คือ ใช่คือ ใช่แต่ถ้าเราไม่พูดถึงมนุษย์ต่างดาวนะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราไปฟังเขาบรรยายเนี่ยแล้วเราเข้าไปอยู่ในบริเวณที่มีหลุมศพบริเวณที่เป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ยสนุกมาก
อืม
และผมก็เป็นคนที่แปลกคือผมชอบเดินดูโลงศพ
ค่ะ
มัมมี่
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เดินคนเดียวนะ
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าเออมันมันสนุกดีอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปอียิปต์เนี่ยมันจะได้ครบทุกรสชาติเลยนะครับ
อืมอืม ค่ะค่ะ ตอนเดินทางไปเนี่ยคือก็จะมีการถกเถียงกันอย่างนี้ไหมคะว่าใครสร้างเอ๊ะอันนี้มันเป็นไปได้ยังไงอย่างนี้มีไหมคะ
คือเราก็ถามไกด์เพราะว่าต้องให้ไกด์เป็นหลักเพราะว่าไกด์ที่อียิปต์เนี่ยเขาเขาเรียนมาทุกคน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักวิชาการเขาจะแม่นเขาจะไม่มีวันหลุดออกมาเลยว่ามนุษย์ต่างดาวเขาจะบอกเท่าที่เห็น
ค่ะ <chuckles> เออ
ก็คือคนนี่แหละนะก็คือบรรพบุรุษของเขาเนี่ยซึ่งเป็นชาวอียิปต์ชาวนูเบียนชาวอะไรต่อมีอะไรที่อยู่แถบนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อันนี้เป็นเรื่องราวที่จะชวนทุกท่านไปนะฮะ
ค่ะ
ในเดือนธันวาคมตอนนี้ก็ยี่สิบท่านแล้วนะ
ใกล้แล้วใช่ไหมคะ
ยี่สิบคนนี่เดินทางแล้วฮะเพียงแต่ว่า
ได้แล้ว อืม
ถ้าท่านจะไปเนี่ยเราก็จะสามารถแต่ต้องบอกแต่เนิ่นๆเพราะว่ามันต้องจองนาน
ค่ะ
จะเพิ่มได้อีกประมาณสัก ห้าหก ท่านครับ
ค่ะใครสนใจเราออกเดินทางกันไปทั้งหมด สิบเอ็ด วัน เก้า คืนนะคะ ยาวนานและเต็มอิ่มแน่นอน
ครับ
นะคะ นอกจากเราจะไปดูมหาพีระมิดแห่งกีซ่าแล้วเนี่ย เราก็ยังไปล่องแม่น้ำไนล์ด้วย
ไปแม่น้ำไนล์อันนี้มีเสน่ห์มากนะฮะแล้วก็จะไปเมืองเมมฟิสไปเมืองซักคาราซึ่งเป็นเมืองที่มี
ค่ะ ค่ะ
พีระมิดแห่งแรกของอียิปต์เกิดขึ้นนะ
ค่ะ
ไปที่สุสานของตุตันคามุนไปดูทรัพย์สมบัติที่เป็นทองคำหลายพันชิ้นหน้ากากทองคำที่มีชื่อเสียงของโลกนะครับเราก็จะไปที่เมืองอาบูซิมเบลด้วยไปที่มหาวิหารอาบูซิมเบลไปที่ลักซอร์ชื่อเหล่านี้เป็นชื่อที่
ค่ะ ค่ะ
คนที่สนใจเรื่องของการท่องเที่ยว ได้ยินมาตั้งแต่เด็กเราจะไปให้ครบเลยนะครับ
ค่ะ และครบแน่นอนเพราะว่าเราเดินทางกันถึง สิบเอ็ด วัน เก้า คืนด้วยกันนะคะ หกถึงสิบหก ธันวาคมนี้ค่ะ กับทริปท่องดินแดนอารยธรรมแกรนด์อียิปต์นะคะ เราไปกันทั้ง เอ่อ นอนทั้งบน บน บนบกด้วย แล้วก็ล่องเรือ
ล่องเรือด้วย
ก็ไปอยู่บนนั้นไปอยู่บนเรือด้วย แล้วก็ล่องไปตามแม่น้ำไนล์
ครับ
นะคะ ดูสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะคะ หรือว่า ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้าเราออกเดินทางกันต่อกับ Top of the World ค่ะ
ไปแสงเหนือเนี่ยมันจะเป็นทริปที่เครียดที่สุดเนื่องจากว่าไอ้แสงเหนือเนี่ยคนคาดหวังสูงมากแล้วมันดูยากมันหายากถ้าเทียบง่ายๆนะคุณไปภูเขาไฟฟูจิ
ค่ะ
คุณอยากจะเห็นยอดมันนึกออกไหมเดี๋ยวแป๊บเดียวเมฆก็มาแล้ว
ค่ะ เมฆมาบังละ
เผลอๆไปฟูจินี่ไม่เคยเห็นก็มีนะ
มีค่ะ มีคนไปหลายรอบไม่เคยเห็นเลยสักรอบ
เออ เหมือนกันไอ้แสงเหนือเนี่ยมันก็จะเหมือนกันตรงที่ว่ามันมีอยู่บนท้องฟ้าแต่ว่าช่วงที่มันมีอยู่เนี่ยมันอาจจะมีเมฆมาบังมีฝนมานะฮะวันไหนถ้ามันเข้มข้นเนี่ยนะถ้าไม่มีเมฆถ้าฟ้าใสเนี่ยเห็น
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ สอง ของ Top of the World ค่ะ กับพี่แม็กซ์ทะเกิงสมทรัพย์กับนิ้งนันทิยาจิตตโสภาวดีนะคะ เมื่อช่วงที่แล้วพาไปอียิปต์แต่ช่วงนี้จะพาไปล่าแสงเหนือกันค่ะ เป็นความฝันอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าหนิงเห็นเมื่อหลายเดือนก่อน มีคนไปล่าแสงเหนือที่นอร์เวย์แล้วก็เอาภาพมาถ่ายสวยมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องถามพี่แม็กซ์ก่อนเลยค่ะ พี่แม็กซ์ไปล่ามากี่รอบแล้วคะ
โอ้ประมาณสักห้าหกรอบแล้วฮะ
เหรอคะแล้วเป็นไงล่าแล้วก็ได้ทุกครั้งเลยไหมคะ
ครับ <laughs> เท่าที่ไปมาเนี่ยก็เห็นทุกครั้งนะ
โอ
ก็ไปท้ี่ไอซ์แลนด์ไปที่รัสเซีย
ค่ะ ค่ะ
ไปที่สวีเดนนอร์เวย์ฟินแลนด์ก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยเห็นนะครับอยู่ที่ว่าจะเห็นมากเห็นน้อยนะส่วนใหญ่เนี่ยก็ประสบความสำเร็จ
โอ้โห น่าอิจฉาแล้วแสดงว่าเห็นบ่อยๆอย่างนี้ก็ไม่แบบไม่ว้าวแล้วสิ
เอ อ คือ
<laughs>
<laughs> มันว้าวทุกครั้งแต่มันว้าวด้วยมีเงื่อนไขนะคือคือว่าเราอ่ะเป็นคนพาคนไปดูแสงเหนือเพราะฉะนั้นเนี่ยทริปแสงเหนือเนี่ยจะเป็นทริปที่พูดง่ายๆว่าเครียดที่สุด
ค่ะ เพราะคนคาดหวัง
คนคาดหวังสูง
ค่ะ
คือคือเราไปทำงานเนี่ยเราจะไม่สนุกเหมือนคนที่ไปทัวร์หรอกเพราะว่าภารกิจของเราเนี่ยก็ต้องดูแลลูกทัวร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยเราคาดหวังเราให้ลูกค้าสนุกให้เขามีรอยยิ้มถ้าเขายังเครียดอยู่เนี่ยเราจะเครียดตามแต่ถ้าเขาเฮ้สนุกสนานเหมือนไปเบตงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสกินข้าวน้ำหนักขึ้นมาคนละสองโลสามโลมีความสุข
<laughs> มีความสุข
อ่าอันนี้เรา happy ด้วย
ค่ะ
ไปแสงเหนือเนี่ยมันจะเป็นทริปที่เครียดที่สุดเนื่องจากว่าไอ้แสงเหนือเนี่ยคนคาดหวังสูงมากไม่ว่าใครก็ตามที่ไปทริปที่บอกว่าไปแสงเหนือเขาจะไปดูแสงเหนือเป็นหลักแล้วมันดูยากมันหายากถ้าเทียบง่ายๆนะมันก็เหมือนกับพระอาทิตย์สมมติว่าคุณอยากจะดูพระอาทิตย์ทรงกลด
ค่ะ
หรือคุณอยากจะเห็นแสงพระอาทิตย์
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดวันนั้นเมฆมา
อืม
คุณก็ไม่เห็นละ
อืม
คือหรือคุณไปภูเขาไฟฟูจิ
ค่ะ
คุณอยากจะเห็นยอดมันนึกออกไหมเดี๋ยวแป๊บเดียวเมฆก็มาแล้ว
ค่ะ เมฆมาบังแล้ว
เผลอๆไปฟูจินี่ไม่เคยเห็นก็มีนะ
มีค่ะ มีคนไปหลายรอบไม่เคยเห็นเลยสักรอบ
เออ เหมือนกันไอ้แสงเหนือเนี่ยมันก็จะเหมือนกันตรงที่ว่ามันมีอยู่บนท้องฟ้าแต่ว่าช่วงที่มันมีอยู่เนี่ยมันอาจจะมีเมฆมาบังมีฝนมานะฮะวันไหนถ้ามันเข้มข้นเนี่ยนะถ้าไม่มีเมฆถ้าฟ้าใสเนี่ยเห็นมันจะมาแบบมโหฬารเลยแต่อยู่ที่ว่ามันมาแบบเข้มข้นน้อยหรือว่าเข้มข้นมาก
ค่ะ
วันไหนที่มันมีความเข้มข้นมากเนี่ยมันก็จะมาเต็มไปหมดเลยมันก็จะแสงมันก็จะเป็นสีเขียวสีม่วงอะไรเงี้ยมากันเต็ม
ค่ะ ค่ะ ซึ่งทุกทริปก็คงจะแบบมีความสุขมากกรี๊ดกราด
มีความสุขคือถ้าเห็นนี่แบบโลกนี่มันสวรรค์เลยหนาวขนาดคือปกติแสงเหนือเนี่ยเราจะไปเห็นในอากาศที่มันติดลบประมาณสักยี่สิบแล้วก็จะอยู่กลางแจ้ง
ค่ะ
แต่เมื่อเห็นแสงเหนือเนี่ยทุกคนจะลืมหนาวอะดรีนาลีนนี่มันแบบ เอนโดฟินอะดรีนาลีนมันฉีดขึ้นมาเนี่ยนะความหนาวเลิก
ค่ะ ฟิน
ฟินแต่พอเห็นเสร็จแล้วก็วิ่งขึ้นรถนะ
อืม
<laughs> อะไรเงี้ยหรือถ้าไปที่ รัสเซียก็ต้องมีวอดก้าให้
อื
นะดื่มแก้หนาวอันนี้ก็จะเป็นความสุขของคนที่ไปดูแสงเหนือ
ม ค่ะ ค่ะ แล้วก็เหมือนเป็นการวัดดวงด้วยไหมคะว่าแต่ละคนแบบพกดวงมามากแค่ไหน
ก็ มันเป็นเรื่องของดวงนะเท่าที่สรุปเนี่ยอันนี้ผมสรุปจากลูกค้านะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าบอกว่ามันเป็นเรื่องของดวงจริงๆนะคือบางคนเนี่ยเอาอย่างทริปที่เราไป阿拉斯ก้าเมื่อเดือนก่อนนู้นน่ะนะ
อืม ค่ะ
ทริปนั้นไม่ได้ไปดูแสงเหนือนะแต่อยู่ดีแสงเหนือมา
โอ้โฮ
เพราะว่ามันมีเกิดพายุสุริยะทั่ว
ค่ะ
ซีกโลกเหนือ ก็เห็น
ค่ะ
นะเห็นแบบอลังการและคนที่ไปทริปนั้นเนี่ยคือคนที่ล่าแสงเหนือมาตลอดและไม่เคยเห็นไปเห็นอยู่ที่นั่น
อืม โอ้โฮ โชคดีมาก
มันเป็นเรื่องของดวงนะแต่ทริปล่าแสงเหนือของเราเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยเราจะพยายามตัดสิ่งที่มันเป็นความเสี่ยงออกมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ เช่น
เที่ยวนี้ที่เราจะไปเนี่ยก็คือนอร์เวย์ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
แสงเหนือมีที่ไหนก็คือที่นอร์เวย์
ค่ะ
จุดไหนที่เห็นมากที่สุดทรอมโซทรอมโซเป็นเมืองหลวงของแสงเหนือแล้วก็เข้าไปในพื้นที่ของมัน
ไปที่จุดนั้นเลยอืม
แล้วทีเนี้ยก็ไปภาวนาเอาว่าวันนั้นฝนจะตก <laughs> อย่ามีฝน
<chuckles> ค่ะ
นะเมฆหมอกให้หายไป
ค่ะ
แล้วเราจะมีโอกาสเห็นมันนะแล้วก็ถ้าเราอยู่ที่นั่น
อืม
สองสาม คืน
อ๋อ คือแบบกันเอาไว้ด้วยใช่ไหมคะเผื่อวันนี้ไม่เจอ
กันเอาไว้ด้วย
เผื่อเจอวันอื่น
ใช่ หลายท่านเนี่ยเคยไปล่าแสงเหนือที่โมมังที่ รัสเซียนะ
ค่ะ
คือไปรัสเซียเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยไปก็ไปอยู่โมมังเนี่ยคืนเดียว Around the World ไปสองคืนเผื่อเหลือเผื่อขาด
อืม ค่ะ
เห็นเลยคนที่ไปคืนเดียวเนี่ย มันไม่เห็นน่ะคืนแรก
อืม
ก็ต้องถามว่ากลับแล้วเหรอครับกลับแล้วค่ะอ่ะทำไมไม่อยู่ต่อทริปนี้นอนนอนคืนเดียว
โอ้โฮเสียดาย
ก็คืนแรกไม่เห็นแต่พวกผมอยู่สองคืนเราเห็น
ค่ะอ๋อ
มันก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีหลายองค์ประกอบมันจะอยู่ที่การจัดการด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะบางทริปเราบอกเลยว่าเราไปทุกเมืองที่มันมีแสงเหนือ
ค่ะ อา
เราจะอยู่ประมาณห้าคืน
ค่ะ
ห้าคืนเนี่ยพื้นที่ที่เราไปนอนค้างเนี่ยคือเมืองที่สามารถเห็นแสงเหนือหมด
อืม
มันต้องโชคร้ายสุดๆแล้วถึงจะไม่เห็น
<laughs>
<laughs> ซึ่งก็มีนะ
ใช่ไหม แต่ว่านี่คือธรรมชาติอะ
ใช่ ใช่
ธรรมชาติ แต่ว่าเราสามารถที่จะ เอ่อ มองหาช่องทางที่เราจะแบบไปได้เห็นได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เผื่อเหลือเผื่อขาด แล้วนี่ไม่ใช่เหลือแค่คืน สอง คืนด้วย ไปกันหลายคืน
ไม่อันนี้หลายคืนแล้วก็โดยสถิติของ
ค่ะ
Around the World นี่อันนี้คำพูดของวิทยนเขานะ
ค่ะ
เราในฐานะคนพาไปเราจะไม่พูด <laughs> พูดกันเราจะเคาะโต๊ะก่อนนะ คือวิทยนก็จะบอกว่าตามสถิติของ Around the World เนี่ยไปล่าแสงเหนือทุกทริปเห็นทุกครั้ง
โอ้โฮ
นะแต่ใครที่เป็นคนนำไกด์ไปเนี่ยเป็นคนนำทางไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะยังไม่พูดนะจนกว่าจะเห็นจริงๆนะ
เออ <chuckles> ถึงมาพูดได้
ถึงจะพูดได้นะ
<laughs> ค่ะ แต่อันเนี้ยเราไม่ได้ล่าแสงเหนืออย่างเดียว เรามีกิจกรรมอื่น
คือการล่าแสงเหนือเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังนะฮะว่าถ้าเราเดินทางไปล่าแสงเหนือเนี่ยเพื่อความคุ้มค่าเนี่ยเราต้องจัดมีกิจกรรมด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าไปฟินแลนด์มันก็จะมีนั่งเรือตัดน้ำแข็งไปนั่ง snowmobile ไปจับ ปูรัสก้านะมีไปบ้านซานตาคลอสมีไป หมู่บ้านของ ชาวพื้นเมืองไปดูเขาเลี้ยงกวางเรนเดียร์ไปกินกวางเรนเดียร์ไปกินปลาวาฬอะไรเงี้ยนะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าพอไปที่นอร์เวย์เนี่ย
ค่ะค่ะ
เราก็จะมีกิจกรรมพิเศษคือพาทุกท่านเนี่ยนั่งเรือมันจะเป็นเรือเหมือนเรือล่องสมุทรอ่ะแต่มันจะเล็กกว่านิดนึงแต่มันล่องเข้าไปในฟยอร์ดฟยอร์ดของนอร์เวย์เนี่ยพูดง่ายว่าในประเทศสแกนดิเนเวียทั้งหมดเนี่ยนะครับเมืองที่สวยที่สุดเนี่ยก็คือนอร์เวย์เพราะว่าเขามีฟยอร์ดที่มันไหลเข้าไปในแผ่นดินแล้วก็ฟยอร์ดเนี่ยมันจะลึกมากเรือขนาดใหญ่มันเข้าได้และในระหว่างที่มันล่องไปเนี่ยสองข้างทางมันจะสวยมากเรือเข้าไปเนี่ยโอกาสที่เราจะเห็นแสงเหนือเนี่ยมันมี
อืม อืม
เพราะพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่มีติดกับทะเลติดกับมหาสมุทรและฟ้ามันจะโปร่ง
ค่ะ
เราอยู่บนเรือฮาวิลล่าเนี่ยหลายคืนเพราะฉะนั้นโอกาสที่เห็นแสงเหนือเนี่ยก็ตรงตามสูตรอ่ะก็คือพอเข้าไปล่องเรืออยู่ในพื้นที่ที่มันมีแสงเหนือ
อืม
cover เนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็มีโอกาสเห็นขอแค่ว่าเมฆอย่ามา
อืม อืมค่ะ
นะ
ขอแค่ว่าทุกคนร่วมกันภาวนา
ภาวนาซึ่งไม่รู้จะปักตะไคร้หรืออะไรดีนะมันไม่มีสูตร
<laughs> ค่ะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยเผื่อเวลาเอาไว้พอสมควรให้ทุกท่านได้ ได้ ได้ใช้เวลาแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะได้เห็นแสงเหนือให้ได้ เพราะว่าทริปนี้เราไปตามล่ากัน เพราะฉะนั้นต้องให้เวลากับมันมากที่สุดเป็นไฮไลท์สำคัญเลย
ครับ อันนี้ก็จะเดินทางเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคืนนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดตุลาคมถึงหกพฤศจิกายน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไปการบินไทยแล้วเพราะว่าตอนนี้การบินไทยเริ่มบินไปลงที่ออสโลนะฮะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเริ่มบิน
อืม
flight แรกแล้ว
ค่ะ
ก็จะทำให้การเที่ยวนอร์เวย์เนี่ยมันไม่ไปเสียเวลากับการที่จะบินไปที่อื่นปกติเนี่ยเวลาที่เราจะไปเที่ยวนอร์เวย์เมื่อหลังโควิดเนี่ยเราต้องบินไปที่โคเปนเฮเกนหรือไม่ก็บินไปที่สต็อกโฮล์มแล้วค่อยต่อสายการบินเนี่ยไปที่ออสโลแต่เที่ยวนี้การบินไทยบินตรงถึงออสโลมันก็เลยทำให้เวลาในการที่จะเที่ยวเนี่ยมันง่ายขึ้นมันมากขึ้นนะ
อืม อืม
เราก็จะอยู่ในนอร์เวย์เนี่ยเจ็ดคืนเลยไฮไลท์ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะคือเราไปดูแสงเหนือที่ทรอมโซไปเมืองทรอนไฮซึ่งเป็นเมืองหลวงแรกอันนี้ไปดูประวัติศาสตร์ไปดูบ้านเมืองสวยๆแล้วก็ไป นอร์ทเคปนะฮะที่ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จไปถึงที่นั่นนะฮะไปดูอนุสรณ์สถานที่เป็นความภูมิใจของคนไทยนะฮะก็คือหินจปรที่จารึกพระประมาภิไธยของพระองค์อยู่ที่นั่นเขาจัดวางไว้อย่างงดงามนะให้เกียรติเป็นอย่างมากและนอกจากนั้นกิจกรรมที่สนุกที่สุดอันหนึ่งก็คือการไปจับปูอลาสก้าที่ทะเลบาเรนซีนะฮะเที่ยวนี้เนี่ยอากาศตอนนั้นเนี่ยถ้ามีหิมะเราก็จะนั่ง snowmobile ออกไปถ้าไม่มีหิมะถ้าน้ำมันยังเป็นน้ำทะเลมันยังไม่แข็งเราก็จะนั่งเรือออกไปจับปูอลาสก้าและปูอลาสก้านั้น
เอามากินด้วยไหมคะ
กินไม่อั้น
โอ้
<laughs> มันจะเป็นการกินที่ไม่อั้นเลยนะฮะ
ค่ะ
ปกติเขาก็กินขาสองขานะแต่ว่าถ้าเจอวันนั้นเนี่ยมันเป็นบุฟเฟ่สถิติที่พวกเราเคยมีคนทำไว้คือหกขา ขาขนาดนี้นะ
โอ้โห
แบบ
ขาเท่าแขน
<laughs> หกขาหกขาปูนะฮะตอนนี้มีท่านที่จองมาแล้วเนี่ยประมาณสิบท่าน
ค่ะ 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 อืม
สิบท่านที่ออกแล้วล่ะนะแต่ถ้าหากว่าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะโทรศัพท์มาติดต่อได้นะฮะ
อืม ได้เลยค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะ หรือว่า ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง สองหกแปดศูนย์ กับทริปนี้ล่องเรือชมฟยอร์ดจับปูอลาสก้าและตามล่าหาแสงเหนือกันที่นอร์เวย์ค่ะ ยี่สิบแปด ตุลาคมถึง หก พฤศจิกายนนะคะ
ครับ
เอาละวันนี้หมดเวลาของ Top of the World ค่ะ เจอกันใหม่วันอาทิตย์นะคะ พี่แม็กกับหนิงลาไปก่อน สวัสดีค่ะ